สวัสดีจ้า วันนี้ป้ายาพามากิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่น้ำปลาร้านึกอยากขนมจีนก็เลย ไปตลาดจังน้อยว่ะ นี่ ผักแอม ผักอะไรนะ ผักอะไรนะนายเขาเรียกผักอะไรนะลูก
อืม
โอ้ยน้ำปัก ผักชะอม เนาะอยากแซ่บๆเนี่ยแดดร้อนๆเนี่ย ผักคะผักขา ผักคะขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ
เป็นใช้ชอบ
อืม คนหน่อยก็อยากน้ำ
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ยังไงวะ
แซ่บจ้า
โอ้ใช่อย่างนั้น
นานๆกินทีพี่น้องก็ว่าจะใส่พริกก็ยัน น้ำตาแตก <laughs> พริกเผ็ดแต่ อะไร ทำไม
เคี้ยวไปสิลูก
ก็เคี้ยวไปสิ
โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งโอ้มันหนูกินผักได้ เก่งจังเลย
กินผักได้แล้วเนี่ยอันนี้อ่ะถั่วก็เหมือนแตงเลย
เก่งจังเลย
ล้างมาแล้วใช่น้ำมาแล้ว
ยักษ์ปากแล้ว
แซ่บ นานๆกินทีเนาะแซ่บอ่ะ คนน้อยก็อยากน้ำ แต่คนน้อยไม่ได้กินน้ำปลาหรอก คนน้อยกินน้ำยา เผ็ดไหมลูก เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเลยเหรอ เอาพริกมาละ <laughs> โน
น้อยน้อง
เธอลูกครึ่งเหรอเธอจะมาโนมาเย็ดเนี่ย มันไม่ใช่นะจ๊ะ ลูกครึ่งอะไรจ๊ะ
น้ำหน่อย
โอ้ยแม่จะประคุณนี่ก็เนาะ ยายจะกินแบบแซ่บๆเนี่ย เบิ่งไหมตากล้องเห็นไหมไก่ไหมเห็นบ่ แซ่บแซ่บมาเด้อ พี่น้องเอ้ยอ่ะ
เดี๋ยว
แซ่บอ่ะสักคำ ก็หน่อยจะกินหน้าเบียร์อุ้ยขัดขวางความสุขยายจริงๆเลย ยายจะกินให้แซ่บสักหน่อยก็น้ำ นั่งก็ตาไป สวัสดียัง สวัสดีจ้ะ กินซะ จะกินอะไรเนาะพี่น้องแดดแดดอย่างนี้น่ะ แดดแดดร้อนๆอย่างนี้ก็ ดูแลสัก สุขภาพเจ้าของเลยเด้อ มันร้อนอย่าพากันตากแดดหลายเด้อ
ตากแดดที่ดำ
<laughs> ไม่ดำปิดหรอก มันจะเขาจะบอกว่าเป็นโรคอะไรนะที่ตากแดดเราเสียชีวิตนั่น
เป็นลมแดด
บอก FC ลูก ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ระวังเป็นลมแดด และอะไรนะอีกอย่าง มีถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ
ระวังเป็นโรคที่โตรก
ระวังเป็นโรคโตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วย เป็นแบบวัดดีเลย
สวัสดีแล้วแต่ให้หวัดดี
ไม่ใช่น้องไนท์ขอบคุณค่ะ ตอนแรกตาไม่ได้มี ตาไม่ใช่แก่กระโหลกกะลานะคะ
ภาษา ต้มน้ำปลาร้าซื่อๆเนาะกระแสบ สุดยอดเลยอ่ะ กินดีๆลูกกินดีๆ ฝีมือใครเยอะต้มน้ำปลาร้า ก็แซ่บจ้ะ
ยาย
ใช่หรือเปล่า
คนหน่อยอยู่เป็นก็เนาะ แซ่บไหมลูก คำใหญ่ๆเลยกินโชว์ FC ดิคำโป่มๆเลย เอาผักเหมือนยายไหม เนี่ย เอาใช้มือด้วยจ้ะ น้ำยาเนาะทำไมได้เห็ดเองก็ไม่กินได้ล่ะ ตอนนี้หนาแรงหาปลาไม่ได้
อยาก
พักนี่ก็ไม่จะซื้อครับ รอก่อนรอฝนสักรอบก่อน
ยายให้น้ำยาอะไรให้หนู ยากะทิ
อาทิตย์จ้ะ รอฝนตกมาพอมีน้ำบ่อ จังหน่อยก่อน เดี๋ยวเรานี่จะปลูกผักสวนครัวให้หมด คอยมาเยี่ยมชมผักสวนครัวป้ายาเด้อ
ยาชอบปลูกผัก
ป้ายาชอบปลูกผัก ชอบปลูกไม่ชอบปลูกอย่างเดียวชอบกินด้วย
น้องไนท์ชอบกินไหมล่ะ
ก็ดูผักสะอมวันน่ะ ปลูกทิ้งเอาไว้นะไม่ได้
ไม่ได้ใช้อะไร
มันไม่ใช่หนาน้ำเนาะมันก็โอ้แข็งแดงแข็งแดง แต่เปลือก แล้วเราก็ แซ่บแซ่บ รู้แล้วว่าพริกเผ็ด ใส่แค่นี้แหละไม่ต้องใส่หลาย ขนาดใส่ไม่หลายเด้อยังมีอาการอยู่ เอาเสะคำต่อไป
เลยอ่ะ
สุดยอดเนาะ ไม่ต้องกินตามยาย เอาแค่ปากเนาะ
ก็มันอร่อยนะยาย
เอาอีกไหมล่ะ
เยอะเว้ย
กินหลายเลย
หลายอย่างแล้ว นมกินยัง นมก็กินแล้ว
ป้ามากินนมหรือยัง
เหลือ
ต้องบอกกันทุกมือเด็กหน่อยคนหน่อยก็ได้ นมโรงเรียน อร่อย กินหมดนี่ก็โอ้กินหมดนี่ไม่ใช่หน่อยนะ เป็นโลเป็นได้เนาะ
อ้วน
ไม่อ้วนดอกกินแล้วก็ไปออกกำลังกายเรื่องหัว อันไหนไม่อ้วน เดินตามหัวนี่ก็
เหนื่อยหอบเลย
ร้านหน่อยยังรู้เลย ร้านหน่อยก็รู้ดีซะ
เหนื่อยมากไหมน้องไนท์
เหนื่อย เมื่อเช้าก็พายายไปซื้อขนมจีน
<laughs>
ยาย
พายายไปเด้อ
ยายนี่ไม่พาไปก็ไม่ไปใช่ไหม
พายายไปซื้อขนมจีนเขาป่ะ
ยายเป็นคนเลือกเองยายก็ต้องไปซื้อเองสิ
ก็ยายอยากกิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเนาะ
แม่น้อยคิดกลับเหรอ
แล้วพอเวลาเอามาก็ คนบางคนที่ไม่อยากก็กินด้วยแหม
ก็ยายให้หนูเป็นอ่ะ
แหม
เป็นห่วงเขาละสิตามยายดิ
หมด
อืมอืม สุดยอดเลย เก่งมาก ต้องกินแบบนี้จ้ะ
มีพร้อมกับผัก
แซ่บมาก ป้ายาหล่อเป็นถาดเลย
โอ้ยซี่
ไม่งั้นน้ำยาไอ้ น้ำปลาร้ามันไม่เข้าก็ขนมจีน
แก้วอันใดใหญ่
แซ่บ
อยากกินเยอะ
หืม
อยากกินเยอะ
เอา
อ้วน
อยากกินเยอะเดี๋ยวอ้วน
นี่ไงเลยละ
ป้ายาว่าจะเอาอีกก็ไม่ได้แล้ว หลานน้อยบอกอย่ากินเยอะเดี๋ยวอ้วนว่าสั้นไหม
กินอีกหนูไม่รอแล้วจะลงเลยเขาไม่รอ
เป็นน้ำให้ยายกินหน่อยจ้ะ
นี่
น้ำอยู่ข้างใหญ่ นั่งดีๆนั่งดีๆนะ
แบบ
เอากินน้ำ
ยัง
ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย ตะกร้านี่พูนตะกร้าเบิ้งเลย
ไม่กินแล้ว
ระวังไว้ก่อน
เอาอีกบ่ไหน เอาอีกไหม
น้ำเหรอ
ไม่ขนมจีนเอาอีกไหม
ไม่ ตอนนี้ขอกินน้ำ
อ้าว อิ่มพอดี <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะป้ายาพามากินขนมจีนก็ อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วพูดไปออกอุ้ยร้อนก็ร้อน ก็ขอให้ FC ที่เขามาดูสุขภาพแข็งแรง ลำๆรวยๆเฮงๆปังๆสู่ไปนำกันเฮา ไปพร้อมกันอย่าเฝ้าทิมกันเด้อใครเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ สำหรับวันนี้ คลิปการกินก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวมีอะไรมา นั่นเหตุให้กินเดี๋ยวจะ มาทำให้กินใหม่มองดูหน่อไม้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อะไร หน่อไม้มันออกหรือมันไม่ออก อยากกินแกง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากอีกแล้วตากล้องชอบแซวว่าพูดอยู่เรื่อยไม่มีอะไรมากแต่พูดมากมาก
เอา
<laughs> สำหรับคลิปนี้ป้ายาก็ฝากช่องไว้ด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนาะเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ยายจะเอาอีก
โอ้
เธอก็บอกว่ายายกินเยอะเดี๋ยวอ้วนอีกอ่ะ ไม่เรื่องเลย
กินเล่นก็ได้นะยาย
ยายกินจริงๆเลยอ่ะ ใครก็บอก